I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so content. Say what you are, but it hurts like hell. And I draw this one out.
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาเข้ามาหน้าต่างไหมครับ เข้ามาทำไมก็คลิปนี้ไม่เกี่ยวเลยไหมครับ ผมได้ไปดูคลิปของ MJ Melody วันหนึ่งผมไปดูเออคลิปของ MJ Melody จะเปิดให้ดูละ ฮึมเจ้าบังอาจมากมาบอกว่าข้า <laughs> รู้ไหมว่าข้าเคยข้าคือ จี อี ชายผู้ที่เป็นราชาโจรสลัดทุยไม่ใช่แล้วโอ้โห วันพีชพีชมากไปหน่อยโอ้โหโทษกรรมโทษโทษโทษ
ก็จากที่ได้ยินมา จี อี ก็มีความกากอยู่เหมือนกันเนาะ ถ้าใครไม่รู้ก็ไปดูได้ จี อี ที วี
อืมโอเคก็เลิกปัญญาอ่อนกันมาสักทีโอ้โหก็ผมมนุษย์ จี อี ทุยไม่ใช่ ลืมปิดไมค์ลืมเปิดไมค์โอเคเนี่ยก็นี่ครับผม แสบมากกับคลิปนะด่าเรากากผมนี่ปี๊ดรีบโหลด Cookierun มาแต่ไกลเชียว ด่านไหนวะเนี่ยอ่ะมาลองเลย จะได้กินน้ำเท่าไหร่ฟรีฟรีล้านโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟรีฟรีล้านใช่ไหม โอ้ไป ผมไปร้อยล้านเลยน้อง <laughs> ใช่เลยเหรอ จัดไป หนึ่ง จัดให้ อืมมีแล้วมีก็ใช้เลยโหไว้ทำไมเรียบร้อยทำไมทำไมเอ้ย เก็บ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 โอ้โหโดดโดดไปเลย เออนานไหมเออด่านนานเลยดีโอ้สิบล้านแล้ว เย่โว้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ยตูดมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยโอ้โหมามาจะเยอะกว่าฟรีฟรีฟรีร้านของ ของดีเปล่า ของดีเปล่า ดีเดลอะไรดีได้ฟรีฟรีร้านเอาได้เอาได้เอาเล่นกับเขาหน่อยโอ้ย อาจบังอาจ เราไม่ยอมเราไม่ยอม เพราะข้าคือ จี อี ใช้ผู้จะเป็นราชาโจรสลัดโอ้ยยังไม่เลิกเล่น ช่วงนี้ก็ติดวันพีซนะน่าดูเลย โอเคเฮ้ยแหม น่น่น่ด่านอะไรวะเนี่ยไม่เล่นนานเฮ้ยโอ้โหตูดบานอีกหืมตัวนี้โอ้โหจะตายแล้วสิบเจ็ดล้านเองปัดโถเอ้ย เอ้ยเอ้ย หืม ทำไมเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะ เราต้อง เราต้องได้เยอะว่ะ โอ้ยแหลกโอ้โห โอ้ยเยอะกว่านาง นางด่าเรากาก เราไม่ยอม เฮ้ยจะหมดแล้วไม่เอานะ ไม่เอานะเว้ยอย่าหมดแค่นี้นะเว้ย โอ้โหเก็บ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 ตัวอะไรวะเนี่ยสีเขียวเนี่ย โอ้โหไม่เล่นนานเมาเมานะ เฮ้ยโอ้โหต้องรู้จังหวะเท่านั้นเลย ไม่งั้นตายห่าโอ้โห เอ้ยเอ้ยมีดาวมีดาวโอ้โหยี่สิบล้านปัดโถเอ้ยไม่มันเวลามันไวเหลือเกิน อือหือ เฮ้ยเลือดก็เยอะอยู่เยอะอยู่ อุ้ยแหลก เก็บเลยดาว ปั๊บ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 เอ้ยมีเก็บต่อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากไอ้หนู เฮ้ยเยี่ยเฮ้ยเยี่ย โอ้โทษไปหน่อยนึง โตดบ้านอีกแล้วกู เก็บครับผมแหม ถึงฟรี ถึงฟรีฟรีล้านไม่เอาให้ถึงสามสิบก่อนเถอะโอ้โห นี่ฟรีฟรีล้านเหรอ โอ้โห สี่สิบสี่โอ้พูดฟอเสือไม่ชัด โทษกรรมโทษ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะเว้ย ไม่เอาตายหาแล้ว บอบอ ไม่เอานะอุ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้มันคืออะไรเหรอเราไม่รู้จริงๆนะเมื่อกี้อ้าวปะโถยโอ้โห ขนาดใจวิ่งผัดนะเนี่ยปะโถเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย โอเคครับผมก็ เออจะบอกว่า มนุษย์ จี อี กากเว้ยเออกูกาก ไปแค่นี้แหละลาก่อย